สวัสดีค่ะ ดิฉันแพทย์หญิงอิงฟ้านิยมกุลค่ะ เป็นแพทย์รังสีวินิจฉัยประจำโรงพยาบาลลานนาค่ะ ค่ะ อัลตราซาวด์หลอดเลือดสมองนะคะ หรือว่า Carotid Duplex Ultrasound นะคะ เป็นการอัลตราซาวด์บริเวณหลอดเลือดแดงใหญ่บริเวณคอค่ะ เพื่อที่จะดูว่ามีการตีบตันหรือเปล่าเนาะ เพราะว่ามันเป็นส่วนที่จะส่งเลือดไปเลี้ยงบริเวณสมองค่ะ การใช้เครื่องอัลตราซาวด์มันจะเป็นการปล่อยคลื่นเสียงความถี่สูงไปกระทบกับอวัยวะในร่างกายเรา คือจริงๆสามารถตรวจได้ทั่วทั้งร่างกายเลยค่ะ แต่ในส่วนของหลอดเลือดก็คือพอมันไปกระทบมันก็จะ เหมือนมีการสะท้อนกลับของคลื่นเสียงเนาะ เพื่อมาสร้างภาพให้เราเห็นเป็นภาพได้ ก็คือการอัลตราซาวด์ก็จะดูว่ามันมีหินปูนหรือว่าไปเกาะอยู่บริเวณผนังของหลอดเลือด หรือว่าเป็นพวกแบบผนังของหลอดเลือดที่หนาตัวขึ้นมาหรือเปล่าเงี้ยเนาะ หรือว่ามีพวกลิ่มเลือดอุดตันอยู่ในตัวของหลอดเลือดหรือเปล่าค่ะ นอกจากดูอันนี้ก็จะสามารถดูการไหลเวียนของเลือดว่า ตรงไหนมันมีการอุดตันไหม การไหลเวียนของเลือดมันไปได้ดีหรือเปล่าเงี้ยค่ะสามารถวัดออกมาเป็นความเร็วของเลือดที่มันผ่านบริเวณที่อุดตันเนี่ยค่ะ เพื่อเอาไปคำนวณเนาะว่ามันมีการอุดตันมากแค่ไหน มีการอุดตันไหมค่ะ แล้วก็สามารถวัดได้ว่า สิ่งที่อุดตันเนี่ยมันหนาหรืออะไรเงี้ยมากแค่ไหนไหม กลุ่มของคนที่ควรได้รับการตรวจนะคะ ก็จะแบ่งเป็นกลุ่มของคนที่มีอาการแล้วก็ไม่มีอาการนะคะ ในส่วนของคนที่ไม่มีอาการเนี่ยก็อาจจะเป็นกลุ่มคนที่มีความเสี่ยงของการเป็นหลอดเลือดสมองนะคะ อย่างเช่นคนที่เป็นโรคความดันโลหิตสูง ไขมันในเลือดสูง หรือว่าพวกเบาหวาน หรือว่า ดื่มแอลกอฮอล์เยอะๆนะคะ แต่ในส่วนของคนที่มีอาการก็อาจจะเป็นอาการมีปวดศีรษะ หรือว่ามีอาการอ่อนแรงนะคะ ตาผ้ามัว หรือว่าชาบริเวณร่างกายค่ะ การเตรียมตัวของการมาตรวจนะคะ ก็คือจริงๆแล้วไม่ได้ต้องเตรียมตัวอะไรเป็นพิเศษค่ะ ไม่ต้องงดน้ำงดอาหารอะไรเลยเนาะ สามารถมาตรวจได้เลยค่ะ ข้อดีของการตรวจโดยใช้คลื่นเสียงความถี่สูงนะคะ ก็คือเอ่อเราไม่ต้องโดนรังสีเอ็กซเรย์นะคะ ไม่ต้องฉีดสารทึบรังสีอะไรเนาะ แล้วก็ไม่ได้ต้องเตรียมตัวอะไรเยอะ ใช้เวลาการตรวจเนี่ยไม่มากค่ะ แล้วก็สามารถรู้ผลได้เลยค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ในผู้ป่วยที่ต้องการได้เข้ารับการตรวจนะคะ ที่มีอาการปวดศีรษะก็อยากจะแนะนำให้ไปตรวจกับอายุรแพทย์ก่อนนะคะ เพราะว่าอาการปวดศีรษะของเราอาจจะมาจากโรคแทรกซ้อนอื่นๆก็ได้ค่ะ